จังหวัดกาญจนบุรีจัดประชุมคณะกรรมการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้นห้าศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้นายวุฒิพงศ์สุภัควนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานประชุม คณะกรรมการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ทรงตั้งพระราชปณิธานแก้ไขปัญหาความเสื่อมโทรมของแม่น้ำลำคลองเพื่อพระราชทานความสุขแก่ประชาชน โดยปลัดกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดคัดเลือกแหล่งน้ำในจังหวัดมาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาให้กลับสู่สภาพที่ดี ด้วยการรณรงค์และสร้างความตระหนักให้รู้กับประชาชนซึ่งมีที่อยู่อาศัยใกล้กับแหล่งน้ำนั้นๆ ให้มีความรักหวงแหนและมีจิตอาสาในการดูแลรักษาแหล่งน้ำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดและสวยงามเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดพรรษา สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดกาญจนบุรีจึงได้กำหนดให้พื้นที่สระน้ำสวนสุขภาพ เทศบาลตำบลลาดย่า ตำบลลาดย่า อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เป็นแหล่งน้ำที่จะดำเนินการฟื้นฟูเพื่อเป็นต้นแบบของการพัฒนาแหล่งน้ำของจังหวัด เพื่อให้การดำเนินงานพัฒนาฟื้นและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี นอกจากนี้ที่ประชุมยังมีการติดตามสภาพแหล่งน้ำที่เคยได้รับการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำในจังหวัดกาญจนบุรี โดยให้ส่วนราชการหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบรายงานผลการดำเนินการ เรื่องคุณภาพน้ำและสิ่งแวดล้อมที่ได้รับการปรับปรุงแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีกิจกรรมการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำพื้นที่แม่น้ำแม่กลองตำบลท่าม่วง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี โดยที่ทำการปกครองอำเภอท่าม่วง เทศบาลตำบลท่าม่วง เป็นผู้ดูแล และกิจกรรมการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี พื้นที่บริเวณแม่น้ำแควใหญ่ ตำบลบ้านเหนือ อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองกาญจนบุรี เทศบาลเมืองกาญจนบุรีเป็นผู้ดูแล